ต้นต้นมะม่วง อายุ ประมาณสองร้อยปี เจ้าของ เจ้าของงงนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ โดนสวนยางนะครับ แต่มาไงทีนี้นะครับ มันล้มทับ ต้นยางครับ มะม่วง มะม่วงป่าอายุเราๆอยู่ อยู่ประมาณสองร้อยปี สองร้อยปีกี่ได้
Wow.
ดูครับโอ้ ทำโต๊ะสวยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ พาทำโต๊ะนะครับ
Ni anak pautan.
Dua getah Dua getah saya tengok. Dua getah saya tengok. Apa balik.
Tak leceh ah. Nak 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 jual.